โอ๊ย ปวดท้องแล้วเดี๋ยว ปวดท้องเม้น โทษเด้อโทษเด้อ มือนี้เม้นมากมือนี้เม้นมาก เออ ผู้ใดเม้นมากแน่ยกมือขึ้นแน่ โอ้ยมาคือกันเนาะเนาะ กินน้ำเย็นก็บ่ได้กินเบียร์ใส่น้ำแข็งก็บ่ได้ ตาก
เพียวๆเดี๋ยวจัดเพียวๆไปเลย
อะไรนะ ตากฝนยิ่งไม่ได้เลยอ่ะ จะกินยาก็ไม่ได้ กินยามันอาจจะหายเร็วอยู่แต่ว่ามันอันตรายต่อร่างกาย ฮะ เอาศึกษาใน Google จริงเหรอถูกเฉยอ่ะ เดี๋ยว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 ในในไลฟ์แบบ ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ในไลฟ์เผื่อไอ้นี่คนอื่นเห็นเนาะคนข้างนอกที่ไม่ชอบนะกูว่าแล้วมันจะไปซื้อให้เมียมัน เอออย่าไปคิดทั้งสันเด้อข่อยกับมีแม่คือกัน บ่แมนเด้อยาแก้ปวดท้องเม่นว่ามันจังซี่มันเป็นเม็ดสีเหลืองๆใหญ่ๆ
โอ้
เอ้า ถูกเฉยอ่ะ
ยาอะไรนะ
เฮ้ย